รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล เด็กและเยาวชนนับเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นวัยแห่งการเรียนรู้ที่พร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ดังนั้นการให้ความรู้ ประสบการณ์ ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม จะช่วยเสริมสร้างให้เด็กและเยาวชน เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต
เพื่อเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชน ได้พบปะแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ และพัฒนาตนเอง สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้จัดตั้งชมรมเด็กและเยาวชนดีเด่น สภาสังคมสงเคราะห์ขึ้น เพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งบ่มเพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพ ทั้งด้านความรู้ คุณธรรมจริยธรรม และจิตสาธารณะที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ
ชมรมเด็กและเยาวชนดีเด่นนะคะ ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นศูนย์กลาง ให้กับน้องๆที่เป็นเด็กดีเด่น เยาวชนดีเด่น รวมถึงน้องๆเครือข่ายค่ะ ได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นพื้นที่ที่จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆ โดยการเริ่มต้นเนี่ยมาจากหลังจากที่น้องๆได้รับการคัดเลือกเข้ามาเป็นเด็กหรือเยาวชนดีเด่นแล้ว น้องๆจะมีการเข้าค่ายที่ชื่อว่าค่ายผู้นำเยาวชนดีเด่นสร้างชาติค่ะ ซึ่งในค่ายเนี่ยก็จะมีแนวคิดที่ชื่อว่ารวมใจพัก รักสภา พาอาสา เราคือผู้นำค่ะ รวมใจพักคือเราจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยรักในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักสภาก็คือสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ให้น้องๆรู้จักองค์กรของตนเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับองค์กรได้ค่ะ ส่วนพาอาสาเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ คือการทำกิจกรรมสังคม เพื่อสังคมบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือเราคือผู้นำค่ะ เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญ เพราะว่าตรงนี้เปรียบเสมือนเวที ให้น้องๆได้พัฒนาตนเองนะคะ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เรียกว่า Training for the Trainer ค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน โครงการทำดีเพื่อแผ่นดินจริง ๆ แล้วเรามีมาแล้วนะคะ ทั้งหมดเนี่ยคือ 6 ครั้งนะคะใน 6 ปี หรือในปีล่าสุดเองก็มีโครงการปันน้ำใจสู่ไทยมันนิค่ะ เป็นโครงการที่ไปช่วยเหลือชาวมันนิหรือว่าซาไก ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ เรามีการสอนวิถีการอยู่อย่างพอเพียง รวมถึงการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ที่ทำให้ชาวมันนี้เนี่ยเขาสามารถปลูกพืช แล้วก็มีพืชเนี่ยกินตลอดปี อยากจะบอกน้องๆ เด็กและเยาวชนทุกคนนะคะว่าความดีไม่ว่าจะเป็นความดีที่เล็กๆ หรือว่าใหญ่ จริงๆ แล้วก็เรียกว่าความดีทั้งนั้น ถ้าน้องๆคิดได้แบบนี้แล้วอะค่ะ ไม่ว่าความดีนั้นจะเริ่มต้นที่บ้าน โรงเรียนหรือชุมชน น้องก็อยากจะทำความดี ความดีมันจะค่อยๆ ขยายเพิ่มขึ้นในใจของเราเอง จนมันแผ่ออกมาสู่คนรอบข้าง อยากให้เด็กและเยาวชนทุกคนลุกกันออกมานะคะทำความดีเพื่อสังคมค่ะ มาเป็นผู้ให้และเราก็จะได้รับคำขอบคุณที่ยิ่งใหญ่จากคนรอบข้างค่ะ
เด็กและเยาวชนเปรียบดั่งต้นกล้าที่รอวันเติบใหญ่ หากวันนี้พวกเขาได้รับการดูแลและปลูกฝังในสิ่งที่ถูกที่ควรแล้ว เชื่อว่าวันหนึ่งต้นกล้าเหล่านี้จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สร้างคุณค่าให้กับตนเอง สังคม และประเทศชาติในอนาคตค่ะ แล้วกลับมาพบกับ 5 นาทีมีสาระกับสภาสังคมสงเคราะห์ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รู้หรือไม่ว่าคนพิการมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย จนถึงระดับปริญญาตรี พร้อมทั้งได้รับเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการและความช่วยเหลือทางการศึกษา นอกจากนี้ยังสามารถกู้ยืมเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อการศึกษาสำหรับคนพิการได้อีกด้วย แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ ติดต่อสอบถามสายด่วนคนพิการ 1479 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผลิตรายการโดย สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์